chinh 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 à vô anh vô anh vô anh anh vô anh vô anh vô anh đi, anh vô đi đi, đi đi, đi đi, đi vô đi đi, đi đi, đi đi, anh vô đi đi anh vô anh vô Ai vô anh à <laughs> vi tăng muốn mò tăng tăng luôn, à giếm bàn là luôn tăng rồi. <laughs> ừ, ừ. ngồi xem cuộc Thay được tập. À, tăng này, tăng. chết. tăng được rồi. พี่แต็มดูหน่อยตครับมครับเอาถือคนนอนให้ถือคนนอนให้เขาดูหน่อยถืออ่ะอ่ะถือคนนอนพี่ให้พ่อดูหน่อยอ่ะปล่อยก่อนปล่อยเอออ่ะถือคนนอนให้พ่อดูสิเออกิน อาใส่ปากเอาคนน้เดินไปใส่ปากเออเน่เน่เนยกขึ้นเอาสิไงนะเอาหันหาพิ่ตัมหาพิ่ตัมหันหาพิ่ตัมหนึ่งเออยกขึ้นยกขึ้น เอาเลยนอนลงอ่ะนอนลงให้พี่ตั้มถ่ายให้อ่ะนอนลงกินนมนอนนี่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 นอนลงนี่นอนลงนอนลงเอาเอาคนนมเสร็จปากถือดีดีสองมือถือคนนมเสร็จปากให้วสองมือเอ้ยถือเอานมหกแล้วนมหกแล้วเห็นไหมลุกขึ้น